สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องของเราได้นำคาถาบทหนึ่งมาเสนอ ใครดวงตกดวงไม่ดี การงานไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่ก้าวหน้า ท่านบอกให้ลองสวดคาถาบทนี้ดู จะทำให้ชีวิตดีขึ้นมากๆครับ คาถาบทนี้มีชื่อว่า คาถาหนุนวาสนา ของหลวงปู่เหล็ง โชติธโร วัดโคกเพลาะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เรามาสวดพระคาถาบทนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนว่าคาถาให้เราท่องนะโมสามจบก่อน เสร็จแล้วให้ทำจิตนิ่งเป็นสมาธิ ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย และขอบารมีหลวงปู่เหล็ง โชติธโร วัดโคกเพลาะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จากนั้นให้ว่าคาถาดังนี้ นะโมพุทโธธัมโม สังโฆ อิติปิโสภควา นะโมพุทโธโสภควา นะโมบุญยฤทธิ์ พามานาอุกะ สะนะทุชัยโยนะโมพุทธายะ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ขอถึงอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันทรงฤทธิ์ หนุนดวงของข้าพเจ้าให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีทรัพย์ มีสุข มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากศัตรูหมู่มาร ทำการงานใดๆขอให้สำเร็จ เรื่องร้ายขอให้กลายเป็นดี เรื่องดีๆขอให้ดียิ่งขึ้น ใครคิดมาทำร้ายขอให้มาลายไป ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวข้าและชีวิตข้าด้วยเถิด อะระหังสุขโตภควาติ อะระหังสุขตะ นิพพานัง
เมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดที่กระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ทาง อิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ